ปลาทูนึ่งของแม่สวาท
ประจวบ
ประจวบรับประกันว่า ตัวเมียทั้งหมด ไม่มีตัวผู้ <laughs> สุดยอด
ตัวนั้นตัวเมียแม่ไม้
ฮะ
นี่ตัวเมียแม่ไม้มันตัวเตี้ย
อ๋อ
ไม้แล้วนะ
อ่ะเหลือระวังรอนี่เหรออ่าโอเค
เอาของตัวเองเอาเร็ว
อันนี้ไม่เค็มนะครับเขา
ของตัวเองส่งมา
เขาเรียกว่าอ่า
ปลาจับไม้ไง
ปลาจับไม้ใช่ไหม อร่อยอ่ะ อืม
ฉันหมดไปสี่ไม้
อร่อยไม่น่าเพลินอ่ะเพลินหมดไปเลย
ก็คุยกับคุณยายนี่แหละ
อืม มีช้าง แต่ แล้วของจังหวัดประจวบล่ะ มีไหม ไม่มี
แต่ช้างอยู่ตอนนี้แต่ช้าง
อ๋อช้างกับแมวแมวนี่ของอะไรโคราชเหรอ อ๋อแล้วของประจวบอ่ะ
ประจวบยังไม่มีมาประจวบคือหอยเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ถูกต้อง เออกำลังจะหาเป็นที่ระลึก
มีไม่มาส่ง
มี ช้างนี่มันเชียงใหม่ใช่ไหม แมวโคราช อืม
หอยยังไม่ค่อยมีหรอก
หอย ยังไม่เห็นเหมือนกันนะยังไม่เห็น เขาอาจจะยัง ยังไม่ได้ทำมากหรือไงก็ไม่รู้นะประมาณนั้น โอเคเยอะเลยเสื้อผ้า เยอะมาก นะครับ เราก็ นี่ เขาเรียกตลาด ตลาดรถไฟเนาะ ตลาดรถไฟ ตลาดนัดรถไฟ ประมาณนั้น เสื้อผ้าเยอะเลยย่านนี้
ไม่มีเหรอ
โน่น ยาวไปถึงตรงนู้น ตรงนี้เสื้อผ้าทางนั้น ก็ในว่าอีกสักพัก เป็นอาหาร นะประมาณนั้นเลยทั้งทีคิดว่าจะได้กางเกงหอย ไม่มี ส่วนใหญ่เป็นช้าง โอเคครับเราผ่านโซนเสื้อผ้าสำเร็จรูป มาแล้วเสื้อผ้าเบตเตอร์เล็ดนะ ตอนนี้เราก็เริ่มเป็นอาหารสำเร็จรูปแล้วด้านหน้านี้ โซนนี้ นี่ก็น่าสนใจนะ อาหารแล้วเริ่มเป็นอาหารแล้ว นะครับ มีความหลากหลายอะไรก็ได้เลย กับข้าวอันกับข้าวในถุงก็เท่าไหร่ครับ
สามสิบครับอันนี้ยี่สิบ
อ๋อมีหลากหลาย ครับมียี่สิบมีสามสิบ อันนี้ปลาดุกใช่ไหมเนี่ย
ปลาดุกครับ
ปลาดุกนี่ประมาณไหน ก็สามสิบ
ครับปลาดุกครับ
สามสิบโอเค
ที่แห้งๆก็สามสิบ
ครับเลย นะ โอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ แกงไก่ใต้น้ำกว่าไม่แน่ใจ โอเคนะข้าวเปล่า เนาะมื้อเย็นน่ะสบายแล้วนี่ก็ขนมจีน มันมีขนมจีนนะครับ ดูขนมจีน ของหวานใหม่นี่ก็ส้มตำนะมีส้มตำ ก็โอเคเลย นะอาหารหลากหลายมาก ปลากรอบอร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้เค็มมากไหม
ไม่เค็มมากใช้น้ำปลาค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่เกลือใช้น้ำปลา
ใช้หัวน้ำปลา
อ๋อเข้าท่าเข้าท่ากระแสทอดกรอบ
ทอดกรอบเลย
กรอบเลยสุดยอด ทูนึ่งของแม่สวาท
ประจวบ
ประจวบรับประกันว่า ตัวเมียทั้งหมด ไม่มีตัวผู้ <laughs> สุดยอด
ตัวตัวนั้นตัวเมียแม่ไม้
ฮะ
นี่ตัวเมียแม่ไม้มันตัวเตี้ย
อ๋อแม่ไม้ มันไม่มีไข่
นี่
อ๋อ
เพราะแม่ไม้มันไข่แต่มันบวม
มันอ๋อ
มันบวมมันอร่อย
โอ้ อย่างนั้นเหรอ
เนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ตั้ง
เนื้อมันมาตั้งแต่กำเนิดเกิดมาก็มันแค่แล้ว
แล้วแล้วที่ทอดกรอบๆมีบ้างไหม
มันทอดไม่ได้ปลาราคาถูก ปลาราคายี่สิบห้าไม่ได้ต้องปลาเรือเล็กได้
อ๋อ
อันนี้แน่จริงไม่ทอดนะกินได้เลย
อ๋อแต่ใช้
เราใช้ซึ่งนึ่งคนอื่นก็ต้มน้ำเกลือมันก็ไม่สุกอันนี้ใช้ซึ่งนึ่งสุก
นึ่งเอานี่นึ่งเอา โอ้นี่นะครับเชิญชวนเลยมาที่ตลาดนัดรถไฟประจวบรับรอง
แม่สว่าง
ได้ปลาทูนึ่งของแม่สวาน
ของแม่ อร่อยมากๆมันมากๆเลย
อะ อร่อยมากๆนะครับ
แล้วก็มีหอยเนี่ยแม่ทำไมไข่หอยใหญ่เลย หอยใหญ่หอยใหม่หอยอ้วนหอยอวบหอยจังหวัดประจวบตัวตัวใหญ่
แต่ยังไม่เห็นหอยเลย
ๆนั่นหน้าหอยน้องน้ำปลานะ
โอ้หอยดอง นี่อันนี้เหรอ
เคยเห็นหอยใหญ่ไหม
หอยเสียบดอง อ๋อนี่หอยเสียบดอง โอ้ หอยเสียบดอง
เนี่ยทำที่นี่หมดแล้ว
อันนี้ถือว่าเป็นตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่แล้วค่ะไปเก็บของน้ำปลา
โอ้
เนี่ยที่ทำตรงห้าเส้นมีอยู่สิบบาท
ดอง ดองน้ำปลา
เขาขาย
อืม
ทำตรงมาอยู่ถุงนี้ทำให้เสร็จแหละ
ทำส่งอยู่
แต่ถุงเขาแน่
โอ้ครับ
ถุงก็ไม่มีที่ที่จะแตกจะอะไร
อืมดองน้ำปลา โอเคเลย
แต่เขาขายในในห้างนะมันมันจะเย็นอยู่ตลอด
ครับโอเค
หอยเนี่ยอยู่ความเย็น
ครับครับโอเคเลยขอบคุณมากครับ อ่ะคุณแม่อยู่นี่เอง เออดีดีดีคุณแม่อยู่ตรงนี้ โอเคโอเค อ่ะโอ้
หมดไปสี่ไม้แล้วนะ
อ่ะเหลือระหว่างรอนี่เหรออ่าโอเค
เอาของตัวเองเอาเร็ว
อันนี้ไม่เค็ม
ของตัวเอง
อ้าวดูนะครับเขา
ของตัวเองสองไม้
เขาเรียกว่าอ่า
ปลาจับไม้ฮะ
ปลาจับไม้ใช่ไหม ปลาจับไม้ลองชิม
แต่ประจวบผลิตจับหลัก
อืม อร่อยอ่ะ อืม
ฉันหมดไปสี่ไม้
อร่อยไม่น่าเพลินอ่ะเพลินหมดไปเลย
ก็คุยกับคุณยายนี่แหละ
อืม
โบราณโบราณนี่หลักฐานจะมีมะพร้าว
ปลา ปลาจับไม้จับหลัก
หลักฐานสี่ไม้
อร่อยมากนะครับ อืมโอเคเลย
ยายบอกขายที่เนี่ยที่
อืม อร่อย
อร่อยนะ
รับประกัน
หกไม้อะ
บางคนเขาคิดว่าใช้มะพร้าวแล้วมันจะไอ้นี่เป็นยาขึ้นเลยก็มะพร้าวเนี่ยไม่ใช่มะพร้าวแก่
อืม อ๋อเขาอ่อน
อืม อร่อยฮะ
อร่อย
กลมกล่อมพอดีเลย อร่อย สุดยอด มาที่นี่เลยนะ ใครอยากทานเอ่อ อะไรนะ
จับไม้เหรอ
จับไม้จับหลัก
จับหลัก
จับหลักอืม
จับหลัก
เรียก ปลาจับไม้
ครับ
อ๋อ
แต่ทางใต้เขาเรียกแกงหลอน
ปลาจับหลัก อ๋อมีความหลายชื่อ
อ๋อ
นะครับ มาที่นี่ได้เลยนี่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 ตรงนี้ตลาดนัดรถไฟ
อ่า แต่วันเสาร์อาทิตย์คุณยายไปขายที่นู่นถนนคนเดิน
อ๋อต่อที่จุดถนนคนเดิน
เออคุณยายยังชวนให้เราอยู่เดินเลย
เอาเหรอใส่ คนเยอะ ครับ <laughs>
คุณยายบอกที่เนี่ยจันทร์อังคารเนี่ยคนจะเยอะแม่ค้าเยอะ
อ๋อที่นี่เอาจันทร์อังคารจะเยอะ
นี้อันนี้แม่ค้าน้อยก็เขาย้ายเขาเป็นไปขายน้องเสือ มันจะมีนัดน้องเสือ
อ๋อมีร้านหนองเสือด้วย
ค่ะพอข้ามที่แยกไปหน่อยหนึ่งมันจะมีนัด
อืม
อ๋อริมขวามือใช่ป่ะ
ค่ะ
อ๋อตรงสี่แยกมาเลยใช่ไหม
อ๋อ
ค่ะ
อืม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 ใกล้ๆสนามสนามกีฬาในแถวนั้นหรือเปล่าคุณยาย
รู้ว่ามา อันนี้มา
สี่แยกประจวบ
แต่ไปที่แยกมาต้องข้าม
อ๋อ
ตรงไปเลยขับรถตรงไปเลยอืมพอนึกออก
อ๋อ เคยไปอะแต่เรียกไม่ถูกชื่อ
อ๋อเขาแยกไปขายตรงนั้นแต่ถ้าจันทร์อังคารที่นี่จะเยอะเผอิญว่าวันนี้มันเป็นวันพุธ วันพุธ
ที่ก็เยอะ
อ๋อวันอาทิตย์ก็เยอะ
แต่ว่าเรามาวัน
โอเคนะครับ ขอทานต่ออร่อยมาก
เสาร์กับวัน พุธจะแยกไปนั่น
อ๋อ
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมากครับขอบคุณมากเลยครับอร่อยมากเลยนะครับ มีอาหารเยอะ อืมนี่ก็มี น่าสนใจ ก็มี น่าสนใจทั้งนั้นเลย มีร้านมีน้ำตกด้วยเนาะ น้ำตก มีกล้วย วันนี้เราเดินเดินสบาย เพราะว่ามีแม่ค้าส่วนหนึ่งไปที่ตลาดหนองเสือ ตรงสี่แยกประจวบ ประมาณนั้นเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินหลวมๆสบายสบาย ไม่แน่น ดูที่เนี่ยมีหอยด้วย
วันนี้มาอยู่นะ
ตัวนี้ก็น่าโอ้โหน่าทานได้นั่นเลย
ไส้อะไรอ่ะ
อืม อืม มะเขือเผาชุดเท่าไหร่ โอ้เขือเผาชุดละสามสิบ น่าทานทั้งนั้นเลย โอเค อันนี้ก็เข้าท่า นะปลาโอย่าง อร่อยมาก ฝั่งนี้ก็มี โหอาหารเยอะจริงๆอ่ะ นะถ้ามาตรงนี้นะ ไม่อดอ่ะ มีให้เลือกเยอะอ่ะ ฝรั่งก็ชอบอ่ะ โอ้นี่เรามีกุ้งทอด ชุบแป้งทอด นี่หัวปีหัวปีทอดมันหัวปี ประมาณนั้นเลย นี่ก็ปลา โอเคเลย ปลาทอดแดดเดียวนะครับ ไส้กรอกไส้อั่ว ประมาณนั้น อืมขนมที่เพิ่งทานหมดไปวันนี้มาอยู่นี่อีกแล้ว นี่ก็ข้อไก่ ต้มน้ำปลาเนาะไก่ต้มน้ำปลา ไก่ต้มน้ำปลา นี่เป็นไก่อบน้ำผึ้ง นะครับ นี่ก็ โอ้มีปลาหมึกด้วยเหรอหมึกย่างสามรส
สามหนึ่งห้าพี่ไปทำมาใหม่ๆเลยค่ะ
อ๋อ หมึกย่าง
รสชาติเค็มนะ
สามรส สามรส หมึกย่างสามรส
ย่างสามรสค่ะน้ำจิ้มแซ่บจ้า
จิ้มแซ่บ ตั้งใจ เผ็ดๆนิดๆเผ็ดๆนิดๆ อืม โอเคนะเขาเรียกหมึกย่างสามรส นะครับ สามถุงห้าสิบบาท โอเลย อืม ลงตัว อร่อยมาก หมึกย่างสามรสแล้ว ก็มาทานที่นี่เลยหมึกย่างสามรส เจ๊ไก่หมูปิ้ง นะครับ โอเค ครับ นี่คือยำเนาะคงจะใช่เนาะปูทอดสองตัว เนาะ สี่สิบห้าบาท อ๋อนี่สี่ตัวไม่ทราบจานเท่าไหร่สี่สิบห้าไหมโอ้สามห้า นะสามห้าสี่ตัวนี้ โอ้ถ้าตัวเล็กมันจะมันนะ มันก็ตัวใหญ่นะ นะ ประมาณนั้นเลย เนี่ยเนี่ยขนมเนี่ย อันนี้เป็นมันหรือเปล่า อันนี้มันหรือเปล่า
จัดดีครับผม
อ๋อถุงละเท่าไหร่ สาเกเหรอ มองดูเป็นมัน
ข้าวเหนียว
ใช่ใช่สาเกแน่นะผมมองดูเหมือนมัน มันเชื่อมแต่เป็นสาเก ยี่สิบห้าบาท โอ้โห
โอ้มันไอ้ที่มันหักหักเลยพ่อ
สาสาเก
มันไม่ได้ชิ้นนี่ไงอันนี้ใช่ใช่ใช่
เป็นชิ้นสาเกป่ะ
ใช่ใช่อันนี้ใช่
ไม่
มันมันทำแล้วมันไอ ใช่ใช่พ่อ
สาเกนะโอเค ถ้าสาเกแล้วสนใจ
เพราะว่ามันเวลา ไอ้นั่นน่ะทำแล้วมันหักมันก็เลยเป็น
อ๋อเหรอ
ไม่สวย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่มันได้เนื้อเยอะนะ
อ๋อ เป็นสาเก สาเกจุ่มน้ำตาลอย่างอื่นเข้าไปนี่นี่สาเก สาเกเชื่อมน้ำตาลนะครับ อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลยอร่อย
อร่อยการันตีเลย อย่างนี้การันตีได้ว่าอร่อย อะไรเข้ามา โอ้น่าสนใจ น่าสนใจ แม่
มีข้าวจะสุกไหม
โอเคนะไม่เผ็ด ไม่ออกรสเผ็ดนะไม่ออกรสนั่นนะ
ไม่ออกรสเผ็ดเลยครับ
อ๋อเมากำลังดี
เมา
เมากำลังดี
หวานกินได้เลยครับน้ำกำลังออก
แล้วข้าวมันสุกไหมลูก
สุกครับสุก
สุกนะ
สุกครับ
โอเค
นี่ดูอย่างก็ไม่ข้าวไม่ค่อย
ดูมันเหมือนว่าไม่แต่ว่ามันสุกใช่ไหม
สุกครับก็
ได้ที่เลย
ได้ที่ครับเพราะว่าเอาปิด แม่แดดเข้าครับมัดไว้เวลาครบก่อนปุ๊บก็แช่ตู้น้ำมันก็จะออก แต่ถ้าอยากให้น้ำออกมากวันนี้เราแช่ตู้เย็นครับ
ครับ ครับโอเค
เอามาสองกระปุกลูก
เอ้า สองเองเหรอ
เอาสองพอ
อ๋อ ไม่ทันเมาดิ
ไม่เอาสองพอลูก
แหม จริงอยากได้เมา
สองพอ
เดี๋ยวนะครับสองพอ หรือว่าจะได้สาม เห็นเขาเรียงแถวไว้สาม โอเคเลย ขอบคุณมากครับข้าวหมาก นะครับ ข้าวหมากของเจ้าอะไรของวานเหรอ ข้าวหมากอะไรของวาน ของวานโอเค
นี่นี่นี่สอง
อ่า ของของของปุ๊บของวาน โอเคนะครับแกงตลาดนัดริมทางรถไฟ นะครับ นี่ตลาดริมทางรถไฟ นอกโน่นทางรถไฟ ตลาดนัดริมทางรถไฟทำมาตรฐานนะมีหลังโคงราคา ให้อย่างดีเลยเดินแบบสบายสบาย
น้องมานี่แล้ว
ลมก็เย็นนะนะคือมันโล่ง นะครับไม่ต้องติดพัดลมก็โอเคนะ ใช้ได้เลย มีอาหารหลากหลายมาก ให้เลือก ดู มันมากอะมากจนกระทั่งไม่รู้จะเลือกอะไรเลย เยอะมาก ดูมีความหลากหลายเหลือเกิน อาหาร เจ๊น้อยไก่ย่าง เยอะเลยที่หอยนางรมโอ้ตัวใหญ่อะ หอยนางรมสด รับส่งด้วย แต่ตัวใหญ่มากเลย ชุดเล็กห้าสิบยำหกสิบชุดใหญ่ร้อยหนึ่งส่งเครื่อง ส่งเครื่องตัวใหญ่นะ
ค่ะ
ของเขาตัวใหญ่ดีจังเลย สุดยอด โอเคนะครับ หอยนางรมก็น่าสนใจอ่ะ คนที่ชอบทาน นี่ก็พะโล้ <coughs> พะโล้นะครับ โอเคนี่ดูถ้าทางน้ำจิ้มแซ่บน่าดูนะ จิ้มหมู ใส่พะโล้ด้วยมั้ย ดูแซ่บ นะขากี่ โอเคนะขายอย่างไรไม่มี ไม่ได้บอกเป็นขีดแล้วมั้ง น่าจะมีช่างอยู่ ขีดแล้วเท่าไหร่ไม่ทราบ นะฮะมีนะ มีขนมซูชิ นะ มีความหลากหลาย ห่อหมก มี ห่อหมกหมึกห่อหมก ห่อหมกหนึ่ง อืม เจ้านี้ที่ขายซื้อเมื่อคราวที่แล้วนะ สิบแปดบาทใช่ไหม
ย่างจ้า
นี่นี่นี่ สามห้า อันนี้ลอดช่อง นั้นบัวลอย เนาะเดี๋ยวต้องไปทำต่อนะ ตอนนี้สำเร็จ ลอดช่องสำเร็จ เรียบร้อยอ๋อมีน้ำกะทิให้ อันนี้ข้าวเกรียบปลาทู อ๋อ มีความหลากหลาย ไม่รู้เราเข้าโซนผลไม้แล้วยัง เพราะนุ่นเขียนผลไม้และดอกไม้แต่ก็เห็นมีกับข้าวอยู่ นะครับข้าวอยู่ มีความหลากหลายอยู่ เนาะ
น้ำพริกพี่ยาปู
ฮะ
น้ำพริกพี่ยาปู
อ๋อนี่เหรอ อืม เอาละ นี่เขาเรียกอะไรนะแม่ ส้ม คำฟอสอบแห้ง แปลกดีฮะ ด้วย อ๋ออันนี้อะไร สมอไม่มีเมล็ด อืม หกสิบถึงร้อยห้าสิบนะครับอบแห้ง น่าทานนะนะ
ใช่
กะหล่ำสด ธรรมชาติ นี่อะไรกีวีนอกว้าวนี่อะไรพุทราอบแห้ง โอ้น่าทานทั้งนั้น ผลไม้ อันนี้ก็เป็น อะไรอ่ะโอ้ไก่นี่เยอะมากเลย อะไรของอร่อยนะถ้าดูแล้ว มีกล้วยมีมัน มีไข่นกโอ้มีนั่นด้วย เขาเรียกอะไรเนาะ กล้วยข้าวเม่า โอเค อืมอันนี้แพ้เท่าไหร่ครับ
ห้าจ้ะ
เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า แพ้ละยี่สิบห้าดูถ้าจะอร่อยนะ กล้วยข้าวเม่านะครับ อ๋อนมเทียนนมเข่ง ว้าวๆเลยเราจะไปถึงสุดแล้ว แทนที่เรามีพวกผลไม้ มันก็มีสลับ คุณแม่ไม่ได้บอกว่าผลไม้ก็จริง แต่ก็พวกอาหารประเภทอย่างนี้ นะปิ้งปิ้งย่างย่างทอดทอดก็มีอยู่ตลอดนะ ดูยำยำ อะไรพวกนี้ก็มีมีตลอด ดู อันนี้ก็ แมลงทอด ประมาณนั้นเลยมีหลากหลายมาก ให้เลือกเอาเลย นี่อะไรอ่ะนี่ คืออะไรอ๋อ มันเป็นกล้วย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 เล็บมือนางชุบช็อกโกแลต เห็นไหมเห็นไหม กล้วยเล็บมือนางชุบช็อกโกแลต อืมไอเดียก็ไม่เลว กล้วยเล็บมือนางอบแห้งชุบช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ
อ่าเข้าใจนะครับเข้าใจตรงกัน แล้วก็ที่นี่ไม่มีอ่ะมีที่ชุมพร
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับอร่อยมากขอชุดหนึ่ง
ค่ะ
โอเค นะครับเราก็ได้กล้วยเล็บมือนาง นะฮะอบแห้งชุบ ช็อกโกแลตครัวนะครับ ชื่อเท่ โอ้คนสนใจเยอะเลย รสชาติจะอร่อย ครัวฝากท้อง นะคนเยอะนะ มาลืมมาตุ้มเลยสงสัยจะอร่อย นี่อะไรมะยงชิด ร้อยร้อย นี่ร้อย มะยงชิด นะครับ เนี่ย เออ ขนมเขียว
ยี่สิบบาทครับ
เขาเรียกขนมอะไร
อ่า รู้ไหมครับตรงไหนเรียกขนมอะไรนะครับขนม
ขนมขนมเขียวไหม ขนมเขียวใช่ไหม
เขาเรียกว่าปากหม้อ
ปากหม้อ
ครับ
อ๋อโอเคปากหม้อหน่อย โอเคนะมันเป็นกันคล้ายๆว่าขนมเขียวอะคือนี่ไส้เขาใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นไอ้
อือฮึ
อ่า
ไส้มะพร้าว
เท้ากับ
อันไส้ถั่ว
ถั่วครับ ครับ
แล้วที่นี่มีทั้งอันนี้อะไรถั่ว
อันนี้มีมีสองอย่างครับผม
สองอย่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างน่าจะเป็นอ่ามะพร้าวกับถั่วครับ
โอเคขอสองชุดขนมปากหม้อ นะแต่บางที่ถ้าเป็นใบเตยเนี่ยมันขนมเขียว นะ แถวกบินก็เป็นขนมเขียวแต่ที่ประจวบเรา เขาเก็บปากหม้อ แต่รสชาติก็นี่แหละครับ
รอนะครับ
นี่แหละฮะไส้ก็เป็นแบบนี้แหละ
รอรอให้มัน
แต่อร่อยมาก นะครับ คุณแม่รออะไรอยู่ สักอย่างหนึ่งโอ้ ยำ
นี่ยำไข่แมงดา
ยำไข่แมงดา
เดี๋ยวเขากินไอ้นี่ยำปูปู
อ๋อเหรอ เอาตามใจน่ะ คุณแม่เอาอะไรตกลง
เนี่ยอย่างละชุด
เอาเหลือหมดแน่นะเออ
ก็ไม่รู้พ่อกินอะไรเขาไม่กินข้าวไม่กินอะไร
ยำไข่แมงดา โอเค
ร้อยเดียว
อ๋อเหรอ ถ้าเก็บไว้พรุ่งนี้ด้วยได้ไหมถ้าถ้ามันไม่ทันเก็บตู้เย็น
เย็นไว้
โอเคโอเค
แล้วก็แบ่งทานนะว่า
ก็พยายามทานให้หมด ดีที่สุด โอเคนะครับยำไข่แมงดาโอเคขอบคุณมากครับ
โอ้ใช้ใช้น้ำจิ้มอันเดียวกันเลยเหรอ
ค่ะค่ะใช้น้ำยำเดียวกันเลยค่ะ
น้ำยำเดียวกัน
ยำถั่วพูจะมีหอมเจียวให้ด้วยนะคะ
อ๋อ โอเค
ใส่ยำถั่วพูนะคะ
อ๋อครับ ยำถั่วปู
พ่อซื้ออะไร
โอ้ขนมใช่ว่าเขาเรียกข้าวเกรียบปากหม้อเหมือนกับขนมเขียวอ่ะ มันหายากนะ นี่นี่เห็นไหม
และเนี่ย
อ๋อนี่เหรอเล็บมือนางชุบช็อกโกแลต อบแห้ง อืมสุดยอด หาทานยากทั้งนั้น นะครับ ท่านผู้ชม ได้ ของ หนึ่งคันรถ หนึ่งคันรถคุณแม่ไปนั่นแล้ว นะครับไม่รู้จะทานหมดหรือไม่ทานเห็นอะไรชอบซื้อหมดเลย นะส่วนจะทานหมดหรือไม่หมดหรือจะเอาไปแจกก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งกริ๊ง นะให้ด้วยนะครับ ช่องอะไรสันต์สนคนชอบเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ชุดละสามสิบ เนาะน่าสนใจ นะครับ โอ้เลยเราก็แอบซื้อนะ อันเนี้ย กล้วยข้าวเม่า คุณแม่จะไม่ค่อยโอเท่าไหร่ จะซื้อไปทีไรนะ ก็เห็นเคี้ยวตุ้ยตุ้ย <laughs> แต่ห้ามเรานะ จะซื้อไปแหละคุณแม่ก็ช่วยทานนะ เคี้ยวตุ้ยตุ้ยแล้วบอกว่าอร่อยมาก <laughs> วันนั้นไปทานที่ราชบุรีนะ กล้วยข้าวเม่าเขาสุดยอดเลย กล้วยงอม ข้าวเหนียวนุ่ม โอ้โหสุดสุดสุดยอดอร่อยมาก นะครับที่ราชบุรีแต่ที่นี่ที่ ถนนอะไรตลาดนัดริมทางรถไฟ เป็นเช่นไรไม่รู้ แต่คิดว่าอร่อย มันเป็น กล้วยไข่ หุ้มข้าวเหนียว นะแล้วเขาก็เอาไปทอดนะ ชุบไข่ด้วยเนาะ เดานะทำไม่เป็นหรอก <laughs> โอเคแล้วครับนั่นคุณแม่เรียกให้ไปดูมะนาว <laughs> มะนาวแป้น คุณแม่ชอบ ดู ดูมะนาวเยอะเลยดู เยอะมากเลย นะถูกใจคุณแม่เขาละ นะ ประมาณนั้นเลย โอเค พอดีโลเลยโอ้ไม่ถึงโล โอเค เอาละได้มะนาวแล้วสมใจคุณแม่แล้ว นี่นะครับมะนาวแป้น น้องอุ้มนะมะนาวแป้น มะนาวนี้ก็จาก ดำเนินสะดวก ตลาดนัดริมทางรถไฟ ตลาดนัดริมทางรถไฟนะจ๊ะ